สวัสดีครับ กลับบ้านอุตรดิตถ์ทั้งทีก็ต้องเก็บของดี มาฝาก แฟนๆของช่องนะครับ อันนี้นี่เป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะฮะ พรรคพวกก็ให้กันมาจาก เพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นเมืองหนาวหน่อยๆนะฮะ ทีนี้เนี่ยมาอยู่อุตรดิตถ์ ตอนนี้เมษาร้อนเปรี้ยงเชียว ก็ ต้นหอมญี่ปุ่นยังขึ้นได้งดงามดีนะครับ หอมญี่ปุ่นเนี่ยมันดีหลายอย่างนะครับ เพราะว่า หนึ่งเนี่ยเราจะกินเป็นหอมแบ่งก็ได้ นะครับ ต้นเขา ก็ใหญ่ดีนะฮะ เราได้ปริมาณที่เยอะดี ทีนี้ เวลาดอกใหญ่นะครับ ก็ จะสวยงาม อย่างนี้นะครับ คือเราเป็นได้ทั้ง ไม้กินแล้วก็ไม้ประดับนะฮะ ก็จะสวยงามอย่างนี้นี่มี ผึ้งมาด้วยนะครับ ทำน้ำผึ้ง ดอก หอมญี่ปุ่นน่าจะ ขายดีระเบิดนะครับ นี่ก็มีผึ้งนะครับ ผึ้งมิ้มผึ้งโพงก็มากินกันได้ตามสะดวกนะฮะ ทีนี้เรามาดูที่ด้านกอของเขานะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หัวมันจะเล็กๆ เหมือนหอมแบ่งนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ส่วน เวลาเราเอา ยอดของเขาเนี่ยนะครับ ที่ตุมๆอยู่ไปผัด เป็นผัดผักผัดน้ำมันหอยเนี่ยก็อร่อย เด็ดขาดทีเดียวนะครับ ส่วนต้นมันเนี่ยลำต้นมันถ้ามันอ่อนๆนะฮะเอาช่วงอ่อนๆ ไปกินกับสุกี้หรือไปกินกับชาบูเนี่ยก็จะได้น้ำที่หวาน อร่อยนะครับ ถึงสรรพคุณทางยาเนื่องจากเขาเป็นไม้ต่างถิ่นนะฮะสรรพคุณทางยาเขาอาจจะไม่ ดีเท่ากับหอมของเรา แต่ว่า เมื่ออยู่นานๆไปเขาก็จะซึมซับกับ ธาตุและธาตุในดินของเราแล้วก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝาก ผักชนิดนี้ไว้ในใจคุณอีกสักชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ หอมญี่ปุ่นและดอก ที่มันแสนสวยของมันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ